สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้นะครับผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง สัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยง ที่ใครๆเขาก็มีกันมาเป็นเดือนๆแล้วนะครับแต่ผมเพิ่งมีเมื่อตะกี้นี้เองนะ เมื่อผมมีแล้วผมก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมันได้ สัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยว สัตว์เลี้ยง ปึ๊บ หาได้จากไหนนะครับหาได้จากตอนนี้นะณตอนนี้แพทนี้นะครับ ก็คือวันที่เท่าไหร่วันนี้ที่ผมพูดถึงก็คือวันนี้นะ28 มิถุนายนใครที่มาดูช้าจากนี้ก็อาจจะอัปเดตไปแล้วนะครับ หาได้จากดันเจียนนะครับ เนี่ยครับ ท่าเรือเงาเลือดนะครับมองดูด้านล่างสุดเลยนะ เขียนว่าชิ้นส่วนหินโซนะครับ ชิ้นส่วนหินโซนะชิ้นส่วนหินโซหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมี4เม็ดแล้วนะหลังจากพยายามหามานานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่ตอนผม หาได้นะครับดูว่ามันตกยังไงอะไรยังไงนะ แต่ว่า ตอนดูเนี่ยนะครับก่อนจะดูนะให้เข้าใจไว้นะว่า ต้องบิดเขียวนะครับเวลาลงกับคนอื่นเวลาลงกับผู้เล่นท่านอื่นต้องให้หัวหน้าปาร์ตี้ปรับบิดเขียวนะครับก็คือ ให้เริ่มมีการสู้ราคากันตั้งแต่ของ ระดับสีเขียวขึ้นไปนะครับเพราะว่าวิญญาณหินโซพวกนี้มันเป็นไอเทมระดับสีเขียวครับถ้าไม่ทำอย่างนั้นเวลาบอสตายปั๊บใครก้มลงเก็บกล่องบอสหินเขียวเข้าตัวเลยนะอดประมูลนะครับ โอเค ไปดูภาพตอนที่ผม ได้หามันครบ4เม็ดเลยนะ โอเคนะครับ เหนียวปูนะ ผมเอาน้องผมที่ขึ้นชื่อในเรื่องดวงมานะก็คือน้องที่เล่น Destroyer นะครับ ให้ครับผมเปิดกล่องเลยนะ เนี่ยครับได้8ปั๊บผมใจชื้นเลยได้มาจริงๆนะ หินโซนะครับอยู่ตำแหน่งที่5นะครับใครยังไม่เคยเห็นมัน drop เป็นสีเขียวนะซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครไม่ปรับบิดเขียวนะครับหินเขียววิ่งเข้าตัวคนเก็บเลยนะแต่ถ้าเราบิดเขียวไว้ก็จะขึ้นมาให้ประมูลนะ ทำให้ผมได้รู้อีกด้วยนะว่า Destroyer นะครับนอกจากช่วยเหลือเพื่อน ตาม ตำแหน่งนะแล้วก็แบบแบกเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ยังเป็นมัสคอตของทีมด้วยนะครับใครมี Destroyer ทีมนั้นดวงดีนะ ขอก็ให้นะครับหินโซเนี่ยมาถึงตี้ของผมนะ แต่ว่า ก็จ่ายไปตามราคาสมเหตุสมผลนะครับ80 โกนะครับ80 โก เรียบร้อยครับหมดเวรหมดกรรม กับดันปู่นะครับ เตรียมไปลุยวงกตนาริวต่อเลยนะ หินวิญญาณจันทรานะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรามีครบ4อันแล้วนะครับ สิ่งที่ทำต่อก็คือกดคลิกขวานะครับ เห็นไหมปั๊บ ก็จะได้สิ่งนี้มานะครับ เขียนว่าคริสตัลสัตว์เลี้ยงนะ ต้องการเลเวล45นะครับใส่ได้ทุกอาชีพพลังชีวิตบวก 3,840 นะตอนนี้นะครับพลังชีวิตผมอยู่ที่ 45,477 นะครับ เมื่อผมใส่มันเข้าไป ก็เพิ่มเป็น 4,000 49,000 300 49,317 นะครับ ก็เพิ่มตามจำนวนที่มันบอกนะ ก็ ถามว่า อนาคตนะครับเอ้ยเดี๋ยวดูหน้ามันก่อนนี่ครับนี่ ดุกดิกดุกดิกนะครับ ผมมีประกาศเขาบ้างละ ทีนี้ก็หมดเวรหมดกรรมกับท่าเรือเงาเลือดแล้วนะครับเดี๋ยวไปล่าต่อนะกับไอสิ่งนี้นะครับชิ้นส่วนวิญญาณหินจันทรา ก็ สำหรับเพื่อนที่ไม่รู้นะได้จากที่นี่นะครับ เนี่ยวงกตนาริวดูด้านสุดนะ ชิ้นส่วนวิญญาณหินจันทรานะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะรวมมาแล้วจะอยู่ช่องนี้นะครับเพิ่มพลังโจมตี5เพิ่งมี1เม็ดนะยังไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า ก็ ส่วนเรื่องสัตว์เลี้ยงนะแพทหน้ามีไหมมีครับดีกว่านี้ไหมดีกว่าครับสวยกว่านี้ไหมสวยกว่าครับ ถามกลับว่าเพนกวินจำเป็นต้องมีตอนนี้ไหม ไม่จำเป็นก็ได้นะครับถ้าใครอยู่ได้นะ อยู่ได้โดยไม่มีมันก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ เลือด 3,800 สัตว์เลี้ยงตัวอื่นเพิ่มมากกว่านี้นะ ดังนั้นก็ ตัดสินใจเอานะครับ ก็ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวYouTube นะครับจะเป็น ศูนย์รวมคอนเทนต์ของผมนะครับก็คือคลิปเหล่านี้แหละที่ผมอัดและตัดต่อได้ความรู้แล้วก็ขึ้นมาอัพให้ได้รับชมกันนะครับแต่ว่า สตรีมนะครับไลฟ์สดนะผมจะย้ายไปอยู่ใน ของ Twitch นะครับ ซึ่งลิงก์ของ Twitch อยู่ด้านล่างนะผมเขียนไว้แล้ว www.twitch.tv นะแล้วก็ channel ของผมจะเป็น Bpeun TH นะครับพิมพ์ติดกันเลยนะ BPEUNTH เข้าไปที่นั่นแล้วก็กดติดตามไว้นะครับแล้วเมื่อใดที่ผมไลฟ์ ก็จะสามารถมันจะแจ้งเตือนนะแล้วก็เข้ามา รับฟังรับชมพูดคุยกันต่อได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าที่นู่น delay แค่8วินาทีครับการโต้ตอบของเราจะดีขึ้น แล้วก็ patch ใหม่ผมคงจะไลฟ์ยาวๆนะครับยัน50เลยนะ จะได้ดูว่า quest อะไรอยู่ตรงไหนทำยังไงนะครับจะได้ไม่พลาด quest กันนะ โอเค ถ้างั้นก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมกัน สวัสดีครับ โอเค นะครับ